สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Vibes 1ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะทรงพลังทั้งบนบก ในน้ำและบนอากาศวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งเรือรบของราชนาวีไทยที่มีบทบาทสำคัญในภารกิจหลากหลายรูปแบบ นั่นคือ เรือหลวงปลายชล หรือในชื่อสากลว่า HTMS พลายชลเรือที่อาจไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนักในหมู่ประชาชนทั่วไป แต่มีบทบาทที่สำคัญยิ่งในงานด้านความมั่นคงของชาติ เรือหลวงปลายชลเป็นเรือรบในกลุ่มเรือลาดตระเวนใกล้ฝั่ง ที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจอเนกประสงค์ ทั้งการลาดตระเวนการคุ้มกันชายฝั่งการต่อต้านเรือผิวน้ำการควบคุมพื้นที่ทางทะเลและการช่วยเหลือภัยพิบัติถือว่าเป็นหนึ่งในเรือที่มีความคล่องตัวสูง ใช้งานง่ายและเหมาะสมกับการปฏิบัติงานในพื้นที่ทะเลไทยซึ่งมีลักษณะน้ำตื้นและซับซ้อน ชื่อ ปลายชล นั้นตั้งตามชื่อสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย โดยเป็นชื่อของค่ายปลายชลซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในสมัยกรุงธนบุรี เป็นการสะท้อนถึงความกล้าหาญความเสียสละและจิตวิญญาณนักรบของไทยในอดีต ซึ่งถือเป็นการสืบสานเกียรติประวัติของชาติผ่านการตั้งชื่อเรือรบ ด้านลักษณะทางเทคนิคเรือหลวงปลายชลมีขนาดลำเรือไม่ใหญ่มากเมื่อเทียบกับเรือฟริเกตหรือเรือพิฆาต แต่ถูกออกแบบให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูง ทนคลื่นลมได้ดีและมีรัศมีการปฏิบัติการกว้างเรือมีความยาวประมาณ 50-60 เมตร กว้างประมาณ 8 เมตร และระวางขับน้ำประมาณ 400-600 ตัน ขึ้นอยู่กับรูปแบบการบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆ บนเรือตัวเรือผลิตจากเหล็กและอลูมิเนียมอลลอยที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ เรือหลวงปลายชลติดตั้งระบบขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง 2 เครื่องพร้อมระบบใบจักรคู่ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้มากกว่า 25 นอตซึ่งเหมาะกับการติดตามเป้าหมาย การหลบหลีกหรือเข้าพื้นที่อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องได้หลายวันโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงทำให้มีความสามารถในการลาดตระเวนพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของอาวุธประจำเรือเรือหลวงปลายชลติดตั้งปืนกลขนาดใหญ่บริเวณหัวเรืออาจเป็นปืนกลอัตโนมัติขนาด 76 มิลลิเมตร หรือ 30 มิลลิเมตร แล้วแต่การจัดสรรตามภารกิจซึ่งใช้สำหรับยิงตอบโต้ภัยคุกคามจากเรือผิวน้ำ เครื่องบินหรือโดรนรวมถึงมีปืนกลขนาดเล็กและจรวดนำวิถีสำหรับภารกิจเฉพาะด้าน อีกหนึ่งจุดเด่นของเรือหลวงปลายชล คือระบบเรดาร์และการสื่อสารที่ทันสมัย ติดตั้งระบบเรดาร์ควบคุมการยิงและเรดาร์ค้นหาเป้าหมายที่สามารถตรวจจับวัตถุในระยะไกล พร้อมระบบสื่อสารความถี่สูงและดาวเทียมทำให้สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการหรือเรือรบลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานในภารกิจร่วม เรือหลวงปลายชลมีลูกเรือประจำประมาณ 40-60 นายประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ควบคุมเรือ วิศวกรช่างยนต์เจ้าหน้าที่อาวุธและหน่วยนาวิกโยธินที่สามารถขึ้นฝั่งเพื่อปฏิบัติการพิเศษ โดยลูกเรือทุกนายผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มข้นทั้งด้านยุทธวิธี การรบทางเรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมถึงการป้องกันตัวเองในกรณีที่เกิดการปะทะ ภารกิจหลักของเรือหลวงปลายชลคือการลาดตระเวนชายฝั่งไทยในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เพื่อตรวจสอบการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย การค้ายาเสพติดการทำประมงผิดกฎหมาย และการป้องปรามภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากต่างชาติหรือกลุ่มก่อการร้าย นอกจากนี้ยังมีบทบาทในภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล การลำเลียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปยังพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมหรือพายุ ในอดีตเรือหลวงปลายชลเคยเข้าร่วมภารกิจหลากหลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาค การลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยในเขตเศรษฐกิจจำเพาะ และภารกิจค้นหาและช่วยชีวิตเรือประมงที่ประสบเหตุในทะเล เรือแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติงานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายและท้าทาย นอกจากนี้ยังมีภารกิจพิเศษที่เรือหลวงปลายชลมีบทบาทสำคัญอย่างมาก คือการรักษาความมั่นคงในเขตชายแดนทางทะเล เช่นพื้นที่ทะเลใกล้ชายแดนไทยมาเลเซีย หรือบริเวณใกล้เกาะในทะเลอันดามันที่มักมีกลุ่มโจรสลัดหรือเรือประมงต่างชาติเข้ามาลักลอบจับปลา การแสดงกำลังของเรือหลวงปลายชลในพื้นที่ดังกล่าว ถือเป็นการย้ำถึงอธิปไตยของไทยและการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเล เรือหลวงปลายชลยังมีความสามารถในการสนับสนุนหน่วยซีลหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษในกรณีที่มีภารกิจเฉพาะ เช่นการบุกยึดเรือที่ถูกจี้การช่วยเหลือตัวประกัน หรือภารกิจลับที่ต้องใช้ความเร็วและการเข้าถึงที่เงียบและแม่นยำ โดยมีช่องทางสำหรับปล่อยเรือเล็กหรือยานพาหนะลำเลียงกำลังพลได้อย่างรวดเร็ว อีกหนึ่งคุณลักษณะที่น่าประทับใจของเรือหลวงปลายชลคือความสามารถในการปรับปรุงและติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างยืดหยุ่นไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มระบบอาวุธ การอัปเกรดระบบเรดาร์หรือแม้แต่การติดตั้งโดรนลาดตระเวน ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถของเรือให้พร้อมรับมือภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าเรือหลวงปลายชลอาจจะไม่ได้มีขนาดใหญ่หรืออาวุธทรงพลังเท่าเรือฟริเกตหรือเรือดำน้ำ แต่ด้วยความคล่องตัวความทนทานและความอเนกประสงค์ทำให้เรือลำนี้กลายเป็นกำลังหลักของราชนาวีไทยในการรักษาความสงบเรียบร้อยในน่านน้ำของเรา ในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลมีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เรือหลวงปลายชลจึงเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่สำคัญในการรับมือและปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงเศรษฐกิจหรือความปลอดภัยของประชาชน สุดท้ายนี้หากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเรือรบไทยและเรื่องราวของกองทัพเรือ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Vibes 1ของเราด้วยนะครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นเกี่ยวกับยานพาหนะทรงพลังอีกมากมายในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ